สแกมเมอร์ วิกฤตประเทศซ้อนวิกฤตการเมือง รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ ถอดรหัสการให้สัมภาษณ์ของนายกอนุทินชาญวีรกูล กับคำถามไทม์ไลน์การยุบสภา จะเป็นไปตาม MOA ที่ตกลงกับพรรคประชาชน ภายใน 120 วันหลังจากการตั้งรัฐบาลเรียบร้อย ถ้านับตามตัวเลขแบบลงตัวคือยุบสภาเดือนมกราคม 2568 จากนั้นอีกไม่เกิน 45 วันกำหนดวันเลือกตั้งปลายเดือนมีนาคม หรือต้นเดือนเมษายน 2569 ถามนายกอนุทินกี่รอบก็ได้คำตอบเดียวกันคือไม่เกิน 4 เดือน แม้แต่วันเดียว ต่อมาสถานการณ์การเมือง และสถานการณ์บ้านเมืองไม่เป็นอย่างที่คิดมรสุมรุมเร้ามากกว่ารัฐบาลแพทองธารชินวัตรด้วยซ้ำไป ปัญหาใหญ่ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา วันหนึ่งไปลงนามข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชา ภายใต้แรงกดดันของผู้นำสหรัฐและมาเลเซีย ที่ดูเหมือนจะเตรียมกับกัมพูชาเอาไว้ล่วงหน้า การเอาภาษีศุลกากรมาขู่เป็นแค่ข้ออ้างทั้งเราและเขา ซึ่งจริงๆไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับภาษีศุลกากรแม้แต่นิดเดียว แต่เราต้องแลกกับอธิปไตยเหนือดินแดนไปอย่างน่าใจหาย เพราะพื้นที่ทับซ้อนเขตแดนระหว่างไทย กัมพูชา หลังการปะทะกันในพื้นที่กองทัพ ปราสาทโบราณวัตถุที่เราเคยภาคภูมิใจมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของไทย แต่โบราณ ปัจจุบันต้องตกอยู่ในความควบคุมของคณะทำงานเจรจาสันติภาพหรือ AOT ทั้งหมด สดๆร้อนๆ ปราสาทตาควายที่กัมพูชาไปยึดสร้างเป็นฐานทัพขนาดย่อมๆ เกือบจะทุกปราสาทที่เคยเป็นข้อพิพาทกัมพูชารุกคืบสร้างบันไดขึ้นมา เตรียมการรุกเอาไว้ทุกแห่ง แล้วต่างจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมาตรงไหน แล้วที่เลวร้ายกว่าด้วยซ้ำนายกอนุทินประกาศทุกครั้ง ว่ารัฐบาลไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนให้กับกัมพูชา แม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราจะไม่เสียเปรียบกัมพูชาแน่นอน จนกระทั่งปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มประทุกลับมาอีกครั้ง นายกอนุทินปฏิเสธที่จะใช้ความเด็ดขาด ในการรักษาดินแดนที่เป็นของไทยตามความเห็นของหลายฝ่าย ให้เหตุผลว่าจะไม่ยอมให้เกิดสงครามในรัฐบาลของตนเด็ดขาด อะไรคือความชัดเจนของนโยบาย อะไรคือภาวะผู้นำ การลายตัวเหนือปัญหาทุกปัญหา เท่ากับไม่ได้เข้ามาผ่าทางตันของประเทศ แต่เป็นการนำประเทศไปสู่ทางตันอย่างถาวร ที่ดูอ่อนปลวกเปียกตามไปด้วยคือกองทัพไม่แข็งเหมือนรัฐบาลชุดก่อน ออไปตามรัฐบาลทุกเรื่อง ล่าสุดก็ต้องปล่อยเชลยศึกกัมพูชา 18 คน ตามใบสั่งทรัมป์ทั้งที่กัมพูชาไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงแม้แต่ข้อเดียว ไม่ให้ความร่วมมือกับไทยแม้แต่เรื่องเดียวด้วยซ้ำ ถ้ารัฐบาลไม่ไฟเขียว หรือสั่งการ กองทัพคงไม่กล้าทำอะไรโดยพลการอยู่แล้ว ย้อนมาที่เผือกร้อนการเมืองในมือรัฐบาลสแกมเมอร์ น่าจะปิดบัญชีไม่ลง แต่จะถูกเปิดบัญชีใหม่เรื่อยๆ นายกต้องรู้อยู่เต็มอกว่ามีอะไรที่ซุกอยู่ใต้พรม ไม่เช่นนั้นคงไม่ให้วรภัคธัญญาวงศ์ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แต่กระนั้นนายกอนุทินก็ยังสั่งพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้อยู่ดี กรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ต่อให้เผือกร้อนแค่ไหน ต่อให้ตั้งทนายคนใกล้ชิดที่ตกเป็นข่าวในกระแสมารับตำแหน่งทางการเมือง ก็ยังสั่งปลดไม่ได้ ความน่าเชื่อถือการประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ จึงเป็นแค่การแก้ผ้าเอาหน้ารอด ลามไปจนถึงการออกมาเขย่าวงการตำรวจของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล และอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พกระเบิดพลีชีพเข้าสภา แฉหมดทุกขยะใต้พรมสแกมเมอร์ พนันออนไลน์ เหตุผลการยุบสภาก่อน 4 เดือนกับสารพัดปัญหาที่รุมเร้ารัฐบาล จึงไม่ใช่ประเด็นว่าฝ่ายค้านจะกล้ายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือไม่ หรือจะแก้สแกมเมอร์ ปัญหาขัดแย้งเขตแดนสำเร็จหรือไม่ หรือที่ภราดรปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะออกมาเปิดประเด็นถ้ายุบสภา จะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญเสียเปล่า หรือรักชนกศรีนอกจะออกมาอ้างว่าพรรคประชาชนไม่ได้เสียค่าโง่ เพราะได้แก้รัฐธรรมนูญ ทั้งๆที่รู้ว่าทุกอย่างกำลังจะถึงทางตันคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสที่เชื่อถือได้ นายกอนุทินคุยเรื่องการยุบสภา ถ้ารัฐบาลเจอทางตันจริง เพราะฉะนั้นการยุบสภาของรัฐบาลนอกจากไม่ได้เข้ามาผ่าทางตัน ตามที่ยกแม่น้ำทั้ง 5 มาอ้างแล้ว ยังจะยุบสภาเพื่อหนีปัญหาความล้มเหลวในการแก้ปัญหาของประเทศและประชาชน เอาตัวรอด แล้วจะมีนักการเมืองเอาไว้ทำไมสแกมเมอร์